ให้อภัยได้แต่ไม่ลืมทำแบบนี้ค่ะ หลายๆคนนะคะ เคยมีปัญหากันนะคะ ทะเลาะกันแรงๆใช่ไหมคะ แล้วก็ผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้ แล้วก็ให้อภัยกันใช่ไหมคะ ในหลายๆคน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ พอมองย้อนกลับไปนะคะ ในใจลึกๆของเรายังรู้สึกว่ามันเจ็บอยู่นะคะ เรายังจำได้ทุกสถานการณ์ ทุกคำพูด ทุกการกระทำที่เขาเคยทำกับเรา สุดท้ายพอนึกถึงทีไรนะคะ แผลนั้นมันก็ย้อนกลับมาทำร้ายจิตใจของเราเหมือนเดิมในหนังสือจิตวิทยาความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ บอกไว้ว่าการให้อภัยเนี่ยนะคะ มันไม่ได้หมายความว่าเราเนี่ยจะต้องลืมนะคะ แต่ว่ามันคือการที่ทำให้สถานการณ์นั้นน่ะไม่กลับมาควบคุมเราอีกแล้ว มันหมายความว่าการยกภูเขาออกจากอกเรานะคะ เราไม่ได้เก็บโกรธหรือว่าฝังใจเพื่อที่จะมาตอกย้ำความเจ็บของเราอะ เพราะว่าเราเก็บมันก็เหมือนทำร้ายตัวเองใช่ไหมคะ คนที่ทำเขาก็ไม่รู้เรื่องแล้ว ยกตัวอย่างนะคะ ใครที่เคยมีปัญหาว่าแฟนเราเนี่ยเคยโกหกใช่ไหมคะนิดหน่อยแนะนำก็คือให้เปิดเผยเลยนะคะ ให้พูดความรู้สึกออกไปว่าเรารู้สึกแบบนี้นะคะ แทนที่เราจะเก็บโกรธนะคะ เราก็บอกไปว่าโอเค แทนที่จะมาระแวงกันแบบนี้ เราก็มาสร้างความเชื่อใจใหม่นะ คือทำอะไรแล้วเนี่ยก็คือต้องโปร่งใสนะคะ มีความซื่อสัตย์ต่อกันมากขึ้นนะคะ เพื่อทำให้เหตุการณ์นั้นมันไม่ซ้ำรอยใช่ไหมคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วความรักในระหว่างการเดินทางสองคนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะนะคะ มันก็มีอาจจะมีเหตุที่ทำให้ผิดพลาดกันบ้างนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันจะต้องเปิดใจและพร้อมที่จะเยียวยาซึ่งกันและกัน ถ้าใครเคยมีประสบการณ์แบบนี้นะคะ พิมพ์คอมเมนต์ว่าฉันเลือกเยียวยาไม่ใช่แค่ลืมนะคะ หรือว่าแชร์ออกไปนะคะ เพื่อเป็นคำตอบให้กับหลายๆคนนะคะ ที่เจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ